อ่าสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวก็จะมา เล่น จี ที เอ นะ เพราะว่า ปกติแล้วจะเห็นขี่รถใช่ไหม วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แว้นน่ะปกติเป็นเด็กแว้น
เอาวิ่งวิ่งวิ่ง วันนี้ก็จะมาเล่นมาขี่รถใน จี ที เอ ดีกว่าฮะเมียไม่ให้ออกจากห้อง โดนเมียขัง ก็เลย
อย่าบ่น
เพิ่งซื้อคอมใหม่มาด้วย ก็เลยอยากมาลอง test ซะหน่อย วันนี้เดี๋ยวเราจะมาขี่ H ทู นะฮะ ว่าในชีวิตจริงเนี่ย ไม่มีปัญญาซื้อ <laughs> ก็เลยต้องมาเล่นในเกมเอา นะฮะมีตังค์เมื่อไหร่ถูกหวยเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยซื้อ เดี๋ยว ตอนนี้ก็ไปโหลดโหลดโหลดสูตรมาแล้ว เพิ่งเพิ่งเล่นเหมือนกันเนี่ย ปกติก็เล่นไม่เป็นหรอก แต่ว่า ซื้อซื้อคอมมาใหม่ก็อยากลองหน่อย จะเราจะเรียก H ทู มานะ รถในฝัน วิ่ง อ้าว อ่า มาแล้ว
แหมเรียกได้นะเรียกได้
อ๋อ ดู โอ้โห เอ้ยทำไมท่อมันไม่ ไม่ใช่ท่อแต่งวะ
โหอยากกระท่อประปา
<laughs> ดูใน
ใหญ่อะไรเบอร์นี้
เอ้ยดูในไอ้นี่มันท่อแต่งนะฮะ แต่ว่าทำไมกลายเป็นไม่ใช่ท่อแต่งแล้วล่ะ
โดนหลอก
อ๋อ ดู H ทู อาร์ ซะด้วย
สวยเนาะ
คาร์บอนทั้งคันนะ อย่างเฟี้ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาอะไรลูกเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะโอ้โห ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวขึ้นรถก่อนฮะ ป๊าบโอ้โห รถยังยังเหมือนอะ เปิดไฟใส่หมวก ใส่หมวกดิ อ่า เห็นป่ะรอแป๊บนึงใส่หมวก เดี๋ยวเราจะไปร้านแต่งดีกว่า เราได้รถมาครั้งแรกเราก็ต้อง เขาเรียกว่าต้องแต่งรถก่อน รถไม่แต่งเดินดีกว่า เราเดินดีกว่า นี่ ร้านใกล้สุดอยู่ ตรงไหนวะเนี่ย นี่ตรงนี้ ตรงนี้เลย ไปฮะ เดี๋ยวไปแต่งรถกัน เนี่ย โอ้โห ลอยลอย <laughs> ลอย อ๋อ โอ้โห ลอย โอ้โห ไม่พอใจเลยจ้าน้อง โอ้โห ลอย โอ้โห มันแรงเหลือเกินนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเทอร์โบ เทอร์โบ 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 ชน สับสองลอยอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ
มึงลอยสูงไหมวะ เอาชน ชนเสาอีก
นี่มอไซค์อยู่เครื่องบิน
อันนี้ อันนี้ที่เห็นไม่หล่นจากรถนี่เปิด เปิดตูดไว้นะ <laughs> ไม่งั้นคงหล่นไปตั้งนานแล้วล่ะ เดี๋ยวเราเราลัดครับ เราลัด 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 เอาโอ้โห ผิดทาง <laughs> ผิดทางแล้ว ลงมาไหนเนี่ย โอ้โห นี่มัน H ทู หรือรถไต่เขาเนี่ย เดี๋ยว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  ไป
อุ้ยขับ
ขับสวนเลนทำไมเรา
สวนเลน
นักเลงพอ นักเลงพอยกล้ออีก โอ้โห โอ้โห สับยก อื้อหือ
อุ้ยบินเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ นี่
โอ้โห ขับเครื่องบินเหินขนาดนี้
รถหรือกบ เดี๋ยวเดี๋ยวถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ยเอาชนซี่ลวดเขาอีก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อา
สีลวด่
นี่ฮะ มา
ขำ
มาแต่งที่ร้านเลย โอ้โห เสียตังค์แย่อะไรอย่างงี้ อ้าว เฮ้ย อ๋อ นี่เข้าแล้วเข้าแล้ว อ๋อ อย่างเท่
motocycle
เดี๋ยวดูดิ มีอะไรให้แต่งบ้างเนี่ย แต่งไงวะ อ๋อ นี่กดตัวนี้ แต่งไม่เอา เราเน้นแต่งท่อท่อ อ๋อ
ไหนดูหน่อย
นี่ฮะ ท่อแต่ง โอ้โห ขนาดท่อยังเป็นคาร์บอนเลย มันทำได้ไงวะเนี่ย จัดไป เดี๋ยวอะไรกัน สเปรย์ สเปรย์ สี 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 primary นี่สีหลักนะฮะ ดูดิ มีสีอะไรบ้าง สีโครเมียม อะไรวะ
เหมือนเดิมเลยอ่ะ
มีแค่ที่นั่นนะนะ โอ้โอ้ มันแต่งได้แค่ เฮ้ย สีแดงสีแดง
เฮ้ยสีแดงเท่ <laughs> คนแว้นเลย
เฟี้ยว รถเด็กแว้นครับ เดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ย secondary เนี่ย ตรงไหนเนี่ย เหมือนเปลี่ยนเลย อ๋อ รู้สึกจะเป็นที่ท่อนะ หรือเปล่า <laughs> สีท่อ เอ้ย เราต้องสีไทเทเนียม มีไหม ไม่มีเลยอะ อะไรเนี่ย แซลมอนพิงค์ เอานี้ละกัน สีปลาแซลมอน <laughs> ท่อสีปลาแซลมอน อะไรนะ เดี๋ยว มีอะไรอีกอะ มีอาร์ม เป็นเกราะ เป็นเกราะแล้วก็ทำไมมันยังอัปเกรดได้ไม่เยอะฮะ เพิ่งเล่น มีเบรก โอ้โห Brembo นี่ Brembo อยู่แล้ว เบรกหลังอะไรอ่ะ อ้าว เบรกหลัง เบรกหลังอยู่นี่ น่าจะ Brembo นะ มองไม่เห็นนะ เราไม่สนใจ อย่าไปสนใจมัน engine จริงๆมีเทอร์โบอยู่แล้ว โอ้โห นี่มาแต่งทั้งที แต่งได้แค่สีแดงข้างหน้าเนี่ยนะ กับกับสีท่อปลาแซลมอน เดี๋ยวเราไปขี่กันดีกว่า อ๋อ
ทำไมต้องขี่แบบสโลว์ออกมา
มาแต่งบางโคน ไม่รู้ดิ ขี่เร็วก็ชนปั๊มก็ดิ คิดหน่อย
ไหนเมื่อกี้มาบินเลยใช่
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปแถวสาวๆเยอะ แถวไหนนะสาวๆเยอะ
ขับรถโชว์สาว
นี่สาวๆเยอะน่าจะอยู่แถวนี้ แถวตลาดอตกไม่ใช่แล้ว
อุ้ยสโลว์
อ๋อ บิน
ขับในน้ำนี่ลองขี่ในน้ำนี่
วาย มันจะขี่ได้ไงล่ะ
เอาไม่ได้เหรออุ้ย
โอ้
คอหักตายไปนะ
ไอ้เลยจะขึ้นยังไงวะเนี่ย เจอแล้ว เจอแล้ว เอ้าเฮ้ย จะลงทำไมวะยังไม่ได้กดเลยเนี่ย ลงเองทั้งนั้น เอาละฮะไปทางนี้ต่อเราเจอทางไปแล้ว บินข้ามไปเลย
อุ้ยมาลงน้ำอ่ะโอ้ยอย่างกับเครื่องบินอ่ะเฮทู
โอ้โหนี่ให้ทูนมันแรงอย่างนี้เองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงลงลงดีๆ
อุ้ยมันตายแน่เลยอ่ะ อุ้ยไม่ตายด้วยอ่ะ
โอ้โหยังโหด
หน้าคือ
เอาล่ะครับเราก็ตอนนี้ก็ถึงชายหาดอย่างรวดเร็ว เร็วไปไหน ไอ้ไอ้ไอ้มืด เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวหันให้ดี อืมนี่ตอนนี้ก็เป็นเวลา เวลา เอา
โอ้ย
เอาตกใจเหรอตกใจเหรอ ตกใจเหรอไอ้เบือก
ตีตึกแตกเลย
เนี่ยเรามาขี่โอ้ Smoke on the water โอ้โหนี่สายเขียวเลยลงไปดูดิ
สโมกวีดเอวีเด
มีอะไรมั่ง เอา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 ใครยิงวะ
เอาทำไมมันยิงเธออ่ะ
เอาโอ้โหนักเลงเหรอนักเลงเหรอหัวแตกไป หัวแตกไป ไอ้กุ้ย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 หัวแตกไปต่อฮะ
ยิงคนแบบนี้ตำรวจไม่มาหรอ
ไม่มาตำรวจเราเป็น เราใหญ่พอ
อุ้ยดูหลังพรุนขนาดนี้ยังขับรถได้อ่ะ
เทพเทพ
โคตรเทพ
เดี๋ยว อุ้ยนั่นมันตำรวจหรือเปล่าวะ ในจอข้างข้างหลังน่าจะใช่แหละฮะ เราต้องหนีตำรวจก่อน
บินดิบินบินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  มันจะมาเขียนใบสั่งหรือเปล่า
ใส่หมวก
ใส่หมวกด้วย
มันจับพอไม่ใส่หมวกนะน่ะ
ไอ้คุณตำรวจเดี๋ยวเราไปหาคุณตำรวจหน่อยดีกว่าฮะ มึงเจอตั้งด่านนักเหรอ ตั้งด่านนักเหรอตั้งด่านนักเหรอเนี่ยเครียดแค้นจากชีวิตจริง เครียดแค้นจากชีวิตจริงตั้งด่านนักตั้งด่านเหรอ หืมหืม
อุ้ย
อืมเดี๋ยวเล่นเล่นให้หนักเล่นให้หนักทำไมไม่ระเบิดสักทีว่ารถเนี่ย เดี๋ยวเจอ ชอบตั้งด่านนัก
อุ้ยมันยิงแล้วอ่ะ
ชอบตั้งด่านนัก
ยิงมีอาร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี จี ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกปืนก่อน เลือกปืนก่อนนี่แกตเตอร์ลิง อืมยับ
แค้นอะไรจริง
ยับ ยับตั้งด่านจับกูทุกวัน จับกูทุกวัน จับกูทุกวันเป็นไงล่ะทำจริงไม่ได้มาทำในเกม ไม่ควรไปทำจริงนะทำทำจริงนี่ติดคุก เดี๋ยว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 
ตกแล้ว
อืม อืม ไอ้ตำรวจ มาทำไมเนี่ยฮะ มาทำไมเนี่ยฮะฮะ ฮะ อืมไส้แตกนะไปดีกว่า เอออย่ายุ่งกับมันเลยตำรวจโหสี่ดาวแล้ว แป๊บเดียว ก่อเรื่องนะไปดีกว่าฮะ บินไปต่อ <laughs> ไม่ต้องขี่แล้วมอเตอร์ไซค์ นี่ก็เป็น
ไหนมันยังอยู่ที่เดิมมันขี่อยู่ที่เดิมอ่ะ
เป็น กึ่งมอเตอร์ไซค์ อ้าว <laughs> ตกอยู่นะบนบ้านเขาอีก ออกไงวะเนี่ยนี่ยกล้อออกโอ้คุณตำรวจ คุณตำรวจ คุณตำรวจ
ไปเร็วเดี๋ยวตาย
เครียดแค้น ไม่ตายโอ้โหใช้สูตรแล้วคิดหน่อย
ไปไงโกง
นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เฮ้ยคนไปไหนหมดเนี่ยไปไหนหมดเนี่ย อันนี้ก็เก็บกดนะฮะช่วงนี้เมียด่าบ่อย ก็ต้องมาลงที่เกม อะไร ตามจังเลย ไหนวะ เองเหรอเอายิงไม่โดนอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันต้องมี อาร์ พี จี โอ้ยอะไรเนี่ยเร็วกัน นี่ แบบล็อกเป้า ไปเกิดซะ ไปไป กลับสอนอไป
โอ้โหโหดอะไรเบอร์นี้โหดอะไรเบอร์นี้
กลับสอนอไป เดี๋ยวเหอะ ไปไหนต่อเนี่ย แล้วเมื่อไหร่มันโอ้ ดาวเต็มแล้ว
โอ้ยดูดิเลือดกระฉูดอะขับจนเลือดกระฉูดอะ
โอ้มีตั้งด่านด้วย เรายกล้อข้ามด่านยกล้อข้ามด่าน <laughs> จับกูไม่ได้หรอก
โหดจังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ภูเขาลูกนั้นเห็นไหมลูกไกลๆนั่นน่ะ เรา เรา
พิชิตยอดเขา
เราจะบินขึ้นมาฮะ ด้วยการโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตัดหน้าอย่างนี้ มันใช่ไหม มันใช่ไหม อือหือเอาใบสั่งมึงไป ไปแล้วโว้ย
โดนยิงเลือดจะเต็มยังไม่ตายอ่ะ
ยกล้อข้ามเขา ยกล้อข้ามเขา นี่อ้าวโอ้โหหยุดงักเลย
รถนี้ก็ทนเนาะ เออ H ทู นี่ก็น่าซื้อมาใช้เนาะ
อ่าทน รถเขาดี เดี๋ยวเหอะ เนี่ยเราขึ้นมาอะไรนะไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรนะเพิ่งเคยเล่น เอาเฮ้ยกระตก โอ้โหโอ้โหตำรวจมากันมาเยอะแยะนี่ยิงไม่ตั้งเยอะเลยยังไม่หมดกลมอีกเนี่ย
ห้าดาว
โอ้ย ทำรถกูเป็นรอย ทำรถกูเป็นรอย เจอลูกซองหน่อย อัด อัด แจกกูนักใช่ไหมใบสั่งเนี่ยฮะ ฮะ ด่านเนี่ยชอบตั้ง ตั้งทำไมนักหนาหื
อุ้ยมันมาเยอะนะ
รู้ไหม ว่าเดือดร้อนนะ ตังไม่มีจะกินแล้วโอ้โหยังมากันไม่หมด นี่ไออะไรเนี่ยคอมมานโด อมตะโว้ยไปดีว่า
ดู
ยิงกับมันมันก็มาเรื่อยๆเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยรถอะไรเนี่ย อ๋อ อะไรวะ อ๋อสงสัยมันบั๊ก ไปต่อ ปิ้ว ฮะ อือหือ เดี๋ยวมาเจอกันหน่อยตรงลานเนี่ยตัวตัวเนี่ยคุณตำรวจ เอช ทู นี่มันทำได้ทุกอย่างจริงๆ <laughs> ไม่ต้องซื้อแล้วอย่างอื่นเนี่ยโอ้โหดูดิ เนี่ย ตำรวจนี่ก็เป็นผู้ติดตามนะคอยอารักขาเรา คอยอารักขาอะไรยิงกูเนี่ย อือหือ ยกล้อบนสันเขาโอ้โหอะไรมันจะเก่งขนาดนั้น โอ้โหยกล้ออีกเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตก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  โอ้ยเบรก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 ไม่ได้อีกอ่าเราก็หยุดได้แล้ว
โหดูดิค่ะขนาดเดียวเดี๋ยวขายังไม่ถึงพื้นเลยอะ
<laughs> ดูว่า หยุดได้ไงวะเนี่ยขาไม่ถึง โอ้โห
ยางมันด
สุดยีอดจริงๆ <laughs> เดี๋ยวเจอ รำคาญจริงๆเลยไอ้
โอ้ยขำ
นี่นี่อาราขาอะไรกูนักหนา นี่ไง นี่ไง ขึ้นรถไปต่อ แล้วก็สอย แล้วก็อันนี้ H2 สายลุยฮะ ไต่เขา ไต่เขาว้าย อ่า เราบอกแล้วเราจะข้ามเขา โว้ เดี๋ยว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  พุ่งไปข้างหน้า
ข้ามเขาเลยอ่ะ
<laughs> เทอร์โบ ไหนเขาที่สูงที่สุดวะเนี่ย อันนี้ละมั้ง
พิชิตยอดเขา
เดี๋ยวนะ มาเรามาพิชิตยอดเขาครับ โอ้ยนู่นอันนู้นสูงกว่าอีก
บินไปดิข้ามเลย
ไปได้ไหมวะเนี่ย เดี๋ยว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 ตำรวจยังตามอยู่ไหมเนี่ย โอ้โหรักรักกูจริงเลยแค่ใบสั่งไม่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 จ่ายใบสั่งตามกันจังนี่บินไปแล้ว บินไปแล้วโอ้โห
ขับชนเครื่องบินมันนี่
โอ้โหอะไรวะเนี่ยอ๋อเล่นท่า เล่นท่า เล่นท่าโอ้โห เดี๋ยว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  ไหนวะยอดเขา คุณตำรวจอยู่ไหนวะเนี่ย หายหมดเลย
จะขับชนเครื่องบินดิ
นี่แล้ว ป๊าบ เดี๋ยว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 
ตาย
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้จะให้ตก กูจะขึ้น
มันไม่ตายอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
โคตรทนอ่ะ
อนาถแท้ชีวิต เบรกดิวะเบรกก่อน
โคตรทนอ่ะ
กลับรถครับ รถบ้าอะไรทนขนาดนี้ ยกล้อยกล้อขึ้นเขา โอ้โห อืม ไม่ขายไม่ได้แล้วนะพวกรถวิบากเนี่ย H2 เอาไปกินหมดเลย เนี่ย
สงสารมัน
นี่เรามาถึงแล้วใช่ไหมยอดเขาที่สูงที่สุดน่าจะอันนี้แหละ
นู่นไปข้างบนอีก
โอ้โหคุณตำรวจรักผมจังเลย จะเอาไว้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยใบสั่งเนี่ย
ได้ลดดาวด้วยเลยอ่ะ
ถึงแล้ว มา ดูดิ
อุ้ยแบบรักษาแผลได้เองด้วยนะเมื่อกี้มีสามสามนัดตรงเนี้ย
ยังจะมี ทำไมล่ะ บอกเลยมันเทพไอ้ดำเนี่ยพี่มืดพี่มืด นี่ไง นี่ไง นี่ไงเอาอีกวะล่ะ เอาเอาอีกปะล่ะเอาอีกปะล่ะ ไหนไม่มีแล้วฮะไม่ตามแล้วโอ้โห เฮลิคอปเตอร์เยอะจริงๆเลยกรมตำรวจเนี่ย เฮ้ยโอ้โหนั่นอะไรวะนะ เฮ้ยเดี๋ยวฐานทัพเหรอวะนะ เดี๋ยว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 ใช่ไหม มีลานสนามบินเหรอเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปดูดีกว่าเราต้องไปดูดีกว่า
ขับชนเครื่องบิน
โอ้ยฐานทัพโอ้โห
ขโมยเครื่องบินได้ไหม
ไม่ไม่ไม่เราเป็นคนดี
นี่ยังดีอีกเหรอเนี่ยฮะ
เราเป็นคนดีฮะ ไป ไปลูกพ่อ ไปเลยโอ้โห โอ้โห อือหือ มึงโตมาได้ไงวะเนี่ย มึงเก่งแล้วขนาดนี้ ไปต่อ โห เถื่อนจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปั๊บ อ๋อ ป้าบโอ้โหเฮ้ยชน
โอ้โห
barrier
ก็ยังไม่ตาย <laughs> คอมันไม่หัก
ไม่หักไม่หักไม่หัก เนี่ยคอแข็งกินเหล้าบ่อยไอ้เนี่ยคอแข็ง ไม่หักหรอก
มุกอะไร
เดี๋ยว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 เหนียวเลย โอ้โหไหนทหารว่าไม่เห็นสักตัวนึง
อุ้ยนั่นรถถัง
โอ้โห
ขโมยรถถังได้ปะ
อือหือ รถถัง ยังโหด ยกล้อในเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมีลานบิน มีให้เรา test ความเร็วนะฮะ โอ้ เบรก test เบรกแบมโบ้แบมโบ้ โอ้โหดีดี เนี่ย ผลของแบมโบ้ เดี๋ยวโอ้โหดูทาง เราไม่สนใจดาวเลย เราไม่สน ลอย ลอย ลอยโอ้โห โอ้โห ลากยาว ลากยาว ว้ายป่าป่า พอแล้ว
ไปกันเถอะ
อะไรอะไรนักหนาวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว ลูกผู้ชายพอปะล่ะ ฮะลงมา ลงมา ลงมาลงมาลงมาโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวแค่สองแม่งรถระเบิดอ่ะ
มันระเบิดได้ไงวะกูต่อยอย่างเดียวนั่นแหละ โอ้โห โหดจริงๆพ่อหนุ่มนี่ ต่อยอย่างเดียวรถระเบิด ไหนวะ เดี๋ยวเราเราเรานี่ นักเลงพอ นักเลงเอ้า เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ชนอย่างเดียวนะเอ้า โอ้โห โอ้โห วุ่นวายใหญ่แล้ว อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รถถังยังเอาเธอไม่อยู่
เดี๋ยวทำไงดีวะ อยากต่อยกับมันอะ ไปข้างนอกดีกว่า รู้แล้วมันโดนรถถังยิงไง ไปไปไปเรา เรายกล้อออกโอ้โหเครื่องบงเครื่องบินอะไรขายไม่ได้แล้ว
เอะอะบินเอะอะบินนะ
อืมลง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 
ตีลังกาดิตีลังกาถอยรถ
ลง ลง ป๊าบ ค้างเลย <laughs> มาแล้วมาแล้ว อืมไหนตำรวจ ยืนรอกลางถนนเลยนะ หืม หืมไหนตำรวจ มากันแล้วเหรอ มาแล้วเหรอมาแล้วเลยจ้าเอ้า มันไปไหนกันหมดวะนะ
ไม่รู้อ่ะ
พอทีงี้แล้วมึงหาไม่เจอเนาะ มาแล้ว มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอโอ้ย
เลย
ชนกู
เอาตายเลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหอย่าจับ อะไรเรา นักเลงพอว่าอย่าใช้ปืนดิอย่าใช้ปืนดิ นี่แค้นแค้น ชอบจับกูนัก อืมอะไรเนี่ยสารวัตรทหาร
ก็คนเนาะ
สารวัตรทหารสารวัตรทหาร ต่อยทีเดียวตายเลยมึงเป็นทหารได้ไงวะเนี่ย
อย่างนั้นนิยมคนอย่างนั้นเลยน่ะ
อ่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่มัน สุดจริงๆคนนี้ ไปดีกว่า
มันไม่ตาย
มีเรื่องกับไอ้นี่พอแล้ว เราลดดาวแล้วเดี๋ยวมันจะ หายเป็นปิดทิ้ง เพียงเดียวโอ้โอ้โห จิตใจมึง โอ้โหโหดเหี้ยมจริงๆ เดี๋ยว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 
โอ้โห
อยู่ไหนวะเนี่ย
เป็นอมตะแล้วน่ะ
อ้าว ดับไหนแล้ว
ข้าม
อ้าวป้าบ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 อ้าหมดเรื่อง
โอ้โหอยากกับพระเอกช่องเจ็ดมึงยืน
หมดเรื่องแล้วหมดเรื่องแล้วคุณว้าว หืม อ่าเดี๋ยวต่อยทหารต่อยทหาร
เดี๋ยว
อย่าล้มเองอีก
เอาทำไมอยู่
เอาเอาเอา เอาเอา
เอาเอาอุ้ยมันเงียบไปเลยอ่ะ
โอ้ โคตรวินาศสันตโลเลยฮะ อ่ะฮะวันนี้มาเล่นให้ดูขำๆเทสคอมใหม่ แต่อยากขี่ h ทู นะไงแต่ว่า แต่ว่า
เปลี่ยนไปขับเครื่องบินเถอะ
ไม่ ไม่มีปัญญาไม่มีปัญญาซื้อ ก็เลยซื้อคอมมาเล่นแทนเฮ้ยอย่าชนรถกู ไปฮะเดี๋ยว ค่อยเจอกันใหม่ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะฮะขอบคุณครับ